สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ สถานีสปอยวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับหนังเกาหลีในปี สองพันแปด ซึ่งนางเอกเรื่องนี้นะคะเป็นนางเอกเรื่องเดียวกับโฮมทาวน์ชาชาชาที่กำลังดังอยู่ตอนนี้เลย โดยหนังเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่า My Mighty Princess สะดุดรักสาวจอมพลังปี สองพันแปด ค่ะ เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ค่ะเริ่มต้นที่นักศึกษาสาวที่มีชื่อว่าโซฮีวันนี้เธอตื่นสายมากๆก็เลยห้อยหัวลงมาจากชั้นสองบ่นพ่อว่าทำไมไม่ยอมปลุกเธอเพราะว่าวันนี้ชมรมการแสดงของเธอนั้นจะต้องแสดงละครเวทีเรื่องสโนไวท์และต่อไปนี้เราจะเรียกโซฮีว่านางเอกนะคะและด้วยความที่นางเอกตื่นสายเธอก็เลยเลือกที่จะกระโดดเหยียบหลังคาบ้านสุดท้ายแล้วเธอก็กระโดดลงบันไดมาถึงขั้นสุดท้ายเธอข้ามถนนไปแต่จู่ๆก็มีรถพุ่งชนเธออย่างจังนางเอกของเราค่ะลุกขึ้นแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเจ็บหรือว่ามีแผลเลยแม้แต่น้อยดูเหมือนว่านางเอกของเราเนี่ยจะแข็งแรงเหมือนกับกัปตันมาเวลเลยเธอยังสามารถกระโดดขึ้นหลังคาบ้านแล้วก็ข้ามไปได้อย่างชิวๆจนมาถึงป้ายรถเมล์นางเอกขึ้นรถเมล์ไปอย่างทันเวลาขณะที่เธออยู่บนรถเมล์นั้นเธอก็นึกสนุกเป่ากระจกจนไอน้ำขึ้นแล้วก็เขียนข้อความลงบนกระจกสักพักเธอก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มหน้าตาดีที่ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดติดไฟแดงข้างๆเขาก็หันมามองเธอเช่นกันนางเอกตกใจค่ะรีบลบข้อความนั้นทันทีถัดมาค่ะเธอมาถึงโรงละครแล้วก็รีบแต่งตัวขึ้นเวทีนางเอกได้แสดงเป็นสโนไวท์ค่ะเธอได้ชื่อว่าเจ้าหญิงผู้แข็งแกร่งไม่ว่าจะเอาอะไรมาทุบไม้หน้าสามหรืออะไร blah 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 เธอก็ไม่สะทกสะท้านกระทั่งเดินบนถ่านร้อนๆหรือว่าเดินบนตะปูเธอก็ไม่เจ็บปวดแม้แต่นิดเดียวหลังแสดงจบค่ะคนดูเนี่ยก็เรียกได้ว่าอึ้งจนไม่สามารถปรบมือให้กับนางเอกได้เลยและหลังจากนั้นทีมงานก็ไปฉลองกันค่ะนางเอกดื่มโซจูเป็นขันๆเธอไม่เมาเลยแต่เพื่อนๆของเธอนั้นเมาเละกันหมดจึงเป็นหน้าที่ของนางเอกที่คอยจัดการเพื่อนทีละคนแบกเพื่อนขึ้นรถแท็กซี่หรือพาเพื่อนเข้านอนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเธอก็สามารถแบกเพื่อนได้อย่างชิวๆเหมือนกับถือหมอนเลยล่ะค่ะพอส่งเพื่อนเข้านอนหมดแล้วนางเอกก็มายืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์สักพักเธอก็ได้ยินเสียงของหลายๆคนนินทาว่าสโนไวท์คนที่แสดงน่ะทำตัวเหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่ถูกฝึกมาหรือไม่ว่าจะเป็นนางเอกน่ะเล่นปาหีบ้างหรือมีชายคนหนึ่งพูดถึงนางเอกว่าถ้ามีผู้หญิงแบบนี้เยอะๆก็คงจะดีถ้าเวลาเครียดๆเนี่ยก็จะได้เอาไม้หน้าสามตีเพื่อระบายอารมณ์แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อว่านางเอกว่าทำให้ผู้หญิงหลายๆคนดูแย่ซึ่งคำพูดเหล่านี้ก็ทำให้นางเอกของเรารู้สึกแย่ไม่แพ้กันเลยและเช้าวันต่อมานางเอกมาที่มหาวิทยาลัยเธอกำลังเดินอยู่กับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งแต่จู่ๆนางเอกก็หยุดเดินจนทำให้เพื่อนชนเธอจนล้มเพราะว่านางเอกได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ค่ะพอเธอหันกลับไปดูปรากฏว่าเป็นหนุ่มหล่อที่ขับมอเตอร์ไซค์ที่เธอเจอเมื่อวานตอนติดไฟแดงนางเอกยิ้มดีใจ แม่เพื่อนผู้หญิงของนางเอกค่ะจะต่อว่านางเอกว่าทำไมหยุดเดินโน่นนี่นางเอกก็ไม่สนใจยิ้มแป้นอย่างเดียวเลยแล้วสักพักคนงานที่กำลังซ่อมตึกอยู่ก็ได้ทำค้อนหล่นลงมาใส่หัวนางเอกอย่างจังทุกคนตกใจมากๆนางเอกรู้สึกถึงความผิดปกติเพราะว่าคนมองมาที่เธอเยอะมากเธอก็เลยแกล้งค่ะทำเป็นเจ็บแล้วก็ล้มตัวลงนอนไปเพราะเธอไม่อยากจะดูแปลกต่อหน้าหนุ่มหล่อที่มองมาที่เธอเช่นกันและเมื่อหนุ่มหล่อค่ะขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วเธอก็รีบลุกขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปในอาคารเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนเนี่ยต่างก็งุนงงมากๆต่อมานางเอกมาที่สนามฮอกกี้เธอเหลือบไปเห็นผู้หญิงท่าทางน่ากลัวคนหนึ่งที่กำลังฝนมีดรองเท้าสเก็ตอยู่ไม่นานค่ะนักกีฬาก็กรูกันเข้ามาในสนามโค้ชได้ถามนางเอกว่ามาทำอะไรตรงนี้ประตูน่ะอยู่ทางนู่นนางเอกก็เลยขอสมัครเข้าชมรมฮอกกี้โค้ชค่ะบอกว่าเขาไม่รับผู้หญิงนางเอกต่อรองเธอน่ะแข็งแรงมากๆนะแข็งแรงกว่าผู้ชายบางคนอีกโค้ชจึงได้เสนอให้นางเอกไปรับใบมีดแทนผู้หญิงท่าทางน่ากลัวคนนั้นตกเย็นชมรมฮอกกี้ก็มาเลี้ยงฉลองกันนางเอกได้แนะนำตัวก่อนจะเดินฝ่าทุกคนค่ะไปนั่งข้างๆหนุ่มหล่อที่เธอชอบคนในชมรมบอกการรับน้องชมรมนี้จะต้องกินโซจูจากรองเท้าสเก็ตนะแน่นอนว่านางเอกของเราไม่กลัวเธอสามารถยกดื่มโซจูจากรองเท้าสเก็ตได้อย่างชิวๆทำเอาทุกคนเนี่ยอึ้งในความสามารถของนางเอกกันหมดและนอกจากนี้นางเอกยังทำหน้าที่ร้องเพลง entertain ทุกคนด้วยแล้วสักพักหนุ่มหล่อค่ะก็เดินมาแย่งไมค์นางเอกแล้วเขาก็เดินออกจากร้านไปนางเอกเดินตามออกมาแล้วก็ขอขึ้นรถไปกับเขาหนุ่มหล่อปฏิเสธแล้วเขาก็ขับรถออกไปเลยสักพักหนุ่มหล่อก็รู้สึกตัวเองว่านางเอกน่ะนั่งซ้อนท้ายเขาอยู่นางเอกโจมตีหนุ่มหล่อด้วยการกอดเขาและสักพักเขาก็ขับมาจอดที่หน้าสถานีตำรวจเขายังไล่ให้นางเอกกลับบ้านไปอีกครั้งจากนั้นก็เดินเข้าสถานีตำรวจไปดูเหมือนว่าในตอนนี้หนุ่มหล่อจะปิ๊งตำรวจหญิงรุ่นใหญ่คนนี้นะคะเพราะว่าเขานั้นได้เอ่ยบอกรักกลางสถานีตำรวจทำเอานางเอกแล้วก็ทุกคนเนี่ยอึ้งมากๆตำรวจหญิงค่ะไม่อยากจะพูดด้วยเธอก็เลยจะออกไปลาดตระเวนหนุ่มหล่อก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามไปนางเอกจึงได้นั่งรถเมล์กลับอย่างเศร้าใจและในขณะนั้นเองนางเอกก็บังเอิญเห็นหนุ่มหล่อขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพร้อมกับปาดน้ำตาเบาๆถัดมานางเอกกลับมาถึงบ้านเธอเห็นพ่อนั่งเครียดๆพ่อขอคุยอะไรกับนางเอกด้วยหน่อยเพราะว่ามีเพื่อนมาที่บ้านแล้วก็เอาวิดีโอการแสดงของนางเอกให้กับพ่อซึ่งพ่อก็บ่นนางเอกว่าการเดินบนฐานน่ะจะต้องรวบรวมลมปานนางเอกน่ะทำไม่ดีเอาซะเลยเพราะเธอนั้นจะต้องสืบทอดวิชาดาบสายฟ้าจากแม่แต่ว่านางเอกก็ไม่เห็นด้วยเพราะเธอนั้นอยากจะเหมือนกับเด็กผู้หญิงคนอื่นๆอยากจะใช้ชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆเขาพอถามแล้วมรดกล้ำค่าของตระกูลแล้วล่ะลืมคำสั่งเสียของแม่ไปแล้วหรอนางเอกบอกเธอไม่อยากจะมีชีวิตเหมือนพ่อเธอขอทำตามใจของตัวเองไม่ได้หรือยังไงแล้วนางเอกก็วิ่งหนีไปซึ่งทางด้านของพ่อสักพักก็ได้รับโทรศัพท์ว่าท่านจอมยุทธอยากจะขอเจอและวันต่อมาพ่อของนางเอกและชาวแก๊งซึ่งเป็นจอมยุทธทั้งหลายได้ไปพบกับท่านจอมยุทธสูงสุดเหล่าจอมยุทธได้ประชุมกันมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆที่วิชาดาบต่างๆจะต้องสูญหายไปพวกเขาน่ะจะต้องทำอะไรสักอย่างซึ่งเพื่อนพ่อของนางเอกเขาได้มีลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าอินยองซึ่งอินยองคนนี้ก็ได้ฝึกวิชามากับนางเอกตอนเด็กๆด้วยกันรวมถึงนางเอกที่เลิกฝึกไปแล้วถ้านางเอกยังฝึกอยู่เธอจะต้องแข็งแกร่งเหมือนกับแม่ของเธอแน่ๆและรวมไปถึงปัญหาในการประลองยุทธรอบต่อไป ถ้าไม่มีนางเอกหรือว่าอินยองแล้วก็จะเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆทั้งนี้พ่อของอินยองยังบ่นว่าอินยองน่ะบ้ามอเตอร์ไซค์มากๆเลยถ้าจะซื้อให้ก็กระไรอยู่แพงสุดๆเลยถัดมานางเอกมาถึงณห้องเรียนเธอได้เจอกับอินยองเขาเป็นชายที่ดูท่าทางบองบองเอามากๆเข้ามาหานางเอกถึงที่พร้อมทั้งคอยเฝ้านางเอกตอนที่เรียนอยู่อันที่จริงเขาตั้งใจมาชวนให้นางเอกกลับไปฝึกวิทยายุทธด้วยกันนางเอกปฏิเสธและสักพักหนุ่มหล่อก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาอินยองอิจฉาโหเท่มากๆเลยสักวันแล้วก็เขาจะหามาขี่ให้ได้และวันต่อมาอินยองก็เข้ามาป่วนนางเอกถึงในห้องเรียนอีกครั้งเขาฟุบหลับแล้วก็กรนเสียงดังกลางห้องเรียนทำให้เขาถูกอาจารย์ไล่ออกจากห้องพอถึงเที่ยงทั้งสองคนก็มานั่งกินข้าวด้วยกันนางเอกยืนยันกับเขาว่ายังไงเธอก็จะไม่กลับไปฝึกเธอไม่อยากจะทำอะไรเหมือนเด็กๆแล้วเธอโตพอที่จะแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วด้วยทำเอาอินยองหัวเราะจนพ่นข้าวใส่หน้านางเอกถัดมานางเอกมาที่สนามฮอกกี้ซึ่งก็มีอินยองคอยลูบๆคลำๆมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มหล่อด้วยความอยากได้พอทั้งสองคนเข้าไปในสนามฮอกกี้ปรากฏว่าพวกนักกีฬากำลังรุมตีกันอย่างบ้าคลั่งนางเอกที่เป็นห่วงรุ่นพี่คนหล่อเธอจึงพุ่งเข้าไปเหวี่ยงนักกีฬาที่รุมตีรุ่นพี่คนหล่อออกทีละคนจากเหตุการณ์นี้ทำให้หนุ่มๆในชมรมชอบนางเอกกันใหญ่เลยรวมถึงรุ่นพี่ด้วยที่ทำท่าทางพยัดพเยอใส่นางเอกพอออกมาจากอาคารฝนก็ดันตกอินยองก็เลยเอาเสื้อบังให้กับนางเอกและเมื่อพวกเขามาถึงที่ป้ายรถเมล์นางเอกก็ล่ำลาอินยองอย่างดิบดีแต่เมื่อรถเมล์ออกเท่านั้นแหละค่ะอินยองก็แอบกอหลังรถเมล์ไปขณะที่นางเอกกำลังนั่งอยู่บนรถเมล์เธอได้บังเอิญเห็นหนุ่มหล่อกำลังขับมอเตอร์ไซค์แซงรถเมล์ไปเหมือนเขากำลังรีบร้อนไปทำอะไรบางอย่างนางเอกรู้สึกถึงภัยอันตรายเธอก็เลยรีบตามเขาไปซึ่งในตอนนี้ตำรวจหญิงรุ่นใหญ่กำลังโดนรุมกระทืบจากแก๊งมาเฟียอยู่หนุ่มหล่อไม่ลังเลที่จะเข้าไปช่วยนั่นทำให้มอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยพังยับเยินแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกแก๊งมาเฟียรุมกระทืบไปอีกคนและนางเอกก็มาถึงที่เกิดเหตุโดยมีอินยองตามมาติดๆพวกเขาทั้งสองคนก็เลยแกล้งๆปลอมตัวเพื่อไปจัดการกับแก๊งมาเฟียโดยวิทยายุทธที่พวกเขาฝึกมาพอจบเรื่องแล้วก็รีบวิ่งหนีทันทีตำรวจหญิงมาส่งหนุ่มหล่อที่บ้านเขาจึงพยายามจะจูบเธอแต่สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธไปอย่างไร้เยื่อใยทางด้านของนางเอกได้มาดื่มเบียร์กับอินยองเธอพูดกับเขาว่าเธอฝันถึงแต่เรื่องซ้ำๆฝันเห็นหน้าผาแล้วก็ทะเลในคืนวันจันทร์เพ็ญในตอนนั้นเธอกำลังร่ายรำเพลงดาบมรกตโดยมีอินยองดูอยู่อินยองนึกในใจนั่นมันไม่ใช่ความฝันมันคือความจริงที่เธอจำไม่ได้พวกเขาทั้งสองคนนั้นเติบโตมาจากการฝึกวรยุทธ์มากกว่าการเรียนเพื่อที่จะเป็นยอดฝีมือซึ่งนางเอกก็เป็นคนที่เก่งมากที่สุดเธอสามารถฝึกกระบวนท่าดาบสายฟ้าที่น้อยคนนักจะทำได้นางเอกนั้นสามารถใช้ใบหญ้าฟันต้นไม้ขาดได้เลยนางเอกและอินยองสามารถเป็นฮีโร่ได้เลยในยุคปัจจุบันนี้ในอดีตอินยองมีความสุขมากๆที่ได้เห็นนางเอกรำดาบและมันคงจะดีมากๆถ้าเธอได้รำดาบมรกตจริงๆซึ่งดาบนี้จะเอาออกมาโชว์ทุกๆสามปีในช่วงเวลาของการประลองยุทธในตอนนั้นนางเอกและอินยองเข้าไปขโมยดาบมาลองฝึกซ้อมและขณะที่นางเอกกำลังรำดาบอยู่นั้นจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งโผล่มาเพื่อจะมาแย่งดาบมรกตไปนางเอกและอินยองก็เลยต่อสู้กับชายคนนั้นซึ่งนางเอกและอินยองก็สู้ไม่ไหว สุดท้ายอินยองเสียท่าทำให้นางเอกจนมุมแล้วเธอก็ตกหน้าผาลงทะเลไปหัวของนางเอกไปกระแทกกับก้อนหินใต้น้ำซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้นางเอกจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนางเอกก็ยังยืนยันว่าเธอจะไม่ฝึกใดๆตอนเด็กๆเธอทำเพื่อพ่อแล้วก็แม่แต่ว่าตอนนี้เธอไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรดีเลยอินยองบอกที่นางเอกทำตอนเด็กๆก็เพราะว่านางเอกรักมันต่างหากนางเอกโชว์รอยแผลเป็นที่หัวเพราะไอ้การฝึกนี้แหละทำให้เธอได้แผลนี้มาซึ่งแผลที่นางเอกพูดถึงก็คือแผลที่เธอจำไม่ได้นั่นเองนางเอกซบไหล่ของอินยองขอย้อนกลับไปตอนที่นางเอกจมน้ำนะคะอินยองเป็นคนช่วยเธอขึ้นมาพร้อมกับพาเธอส่งโรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วงตกดึกวันนี้จอมยุทธผมขาวได้โผล่มาแล้วก็ต่อสู้กับท่านจอมยุทธด้วยกระบวนท่าเพลงดาบจันทาพิฆาตมารโดยเพลงดาบนี้ได้ใช้ดาบมรกตทำให้ damage ของมันเนี่ยแรงมากๆซึ่งท่านจอมยุทธสูงสุดก็ได้พ่ายแพ้ให้กับจอมยุทธผมขาวพ่อของนางเอกและพ่อของอินยองมาที่โรงพยาบาลเพื่อมาดูใจท่านจอมยุทธสูงสุดเป็นครั้งสุดท้ายท่านจอมยุทธสั่งเสียต้องใช้ดาบสายฟ้าถึงจะเอาชนะมันได้และทางนี้ท่านจอมยุทธสูงสุดยังพูดไม่ทันจะจบเขาก็ได้เสียชีวิตไปก่อนวันต่อมานางเอกมาที่สนามฮอกกี้หนุ่มหล่อได้สงสัยว่านางเอกคือคนที่ช่วยเขาวันนั้นไหมเขาจึงได้ตีฮอกกี้ใส่หน้านางเอกซึ่งนางเอกก็แกล้งล้มตึงไปสุดท้ายก็ลืมตาขึ้นมาเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนุ่มหล่อจึงได้เสนอกับนางเอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอมาเป็นนักกีฬาตัวจริงของทีมไหมซึ่งแน่นอนค่ะว่านางเอกไม่ได้คัดค้านอะไรหนุ่มหล่อจึงทำหน้าที่ค่ะเป็นคนฝึกให้กับนางเอกโดยมีอินยองคอยดูนางเอกฝึกซ้อมพอนางเอกฝึกไปนานๆเนี่ยเขาก็เริ่มเบื่อก็เลยหาอะไรทำไปเล่นเกมหรือแม้กระทั่งไปขโมยเหรียญในน้ำพุทางด้านของพ่อนางเอกก็พยายามที่จะฝึกเพลงดาบที่แม่ของนางเอกทิ้งไว้เพราะว่ามันสามารถต่อกรกับจอมยุทธผมขาวได้และต่อมาถึงวันที่นางเอกจะต้องแข่งฮอกกี้อินยองเขาได้เข้าไปดูนางเอกด้วยแต่พอเห็นนางเอกสนุกสนานเขาก็กลับลุกขึ้นแล้วก็ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มหล่อขับไปหาพ่อของนางเอกพวกเขาทั้งสองคนได้ต่อสู้กันจนสุดท้ายแล้วพ่อของนางเอกก็เสียท่าทางด้านของนางเอกที่แข่งกีฬาเสร็จแล้วเธอและหนุ่มหล่อก็ได้พบว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขานั้นหายไปก็เลยรีบแจ้งความระหว่างที่รอตำรวจมานั้นทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันพวกเขานั้นแม่เสียไปตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเลยโดยความที่เข้าใจกันในจังหวะนี้ทั้งสองคนกำลังจะจูบกันแต่ว่ามีเสียงของรถตำรวจขัดขึ้นซึ่งตำรวจหญิงที่หนุ่มหล่อนั้นชอบได้เข้ามาสอบถามข้อมูลถ้าเจอรถแล้วเธอจะแจ้งกลับไปนะและพอตำรวจกลับไปหนุ่มหล่อก็ได้เอ่ยขอโทษนางเอกเขาคงไม่เหมาะสมกับเธอหรอกทางด้านของพ่อนางเอกที่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักโดยมีอินยองมาส่งพ่อของเธอที่โรงพยาบาลตัดไปที่นางเอกอีกครั้งในตอนนี้เธอกำลังเศร้าแล้วก็เสียใจมากๆที่ถูกปฏิเสธต่อมาเธอก็ได้รับโทรศัพท์และได้รู้เรื่องที่พ่อของเธอนั้นได้รับบาดเจ็บพ่อของอินยองเล่าเรื่องในอดีตช่วงนั้นเป็นช่วงของการประลองยุทธจู่ๆมีชายคนหนึ่งโผล่มาที่สนามประลองเขามาขโมยดาบมรกตแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นจอมยุทธในตอนนั้นเองไม่มีใครกล้าสู้ด้วยแม่ของนางเอกก็เลยอาสาจะช่วยเมืองนี้ไว้เอาเข้าจริงๆแล้วชายปริศนาคนนี้ก็คือจอมยุทธผมขาวนั่นเองแม่ของนางเอกได้ใช้ดาบสายฟ้าต่อสู้กับจอมยุทธผมขาวสู้กันสี่วันสี่คืนไม่ว่าจอมยุทธผมขาวจะถูกฆ่ากี่ครั้งเขาก็ไม่ตายวันเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มอ่อนแรงและในสุดท้ายแม่ของนางเอกก็สามารถเอาชนะได้แต่ว่าแม่ของนางเอกนั้นก็ได้สูญเสียพลังไปมากไม่มีใครรู้เลยว่าในตอนนั้นแม่ของนางเอกกำลังตั้งท้องด้วยแม่จึงพยายามต่อสู้ยื้อชีวิตไว้เพื่อที่จะคลอดนางเอกระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลแม่ก็ได้สอนวิชาดาบให้กับพ่อเพื่อให้พ่อส่งต่อให้กับนางเอกท้ายที่สุดแม่ของนางเอกก็ได้เสียชีวิตไปทางด้านของอินยองในตอนที่นางเอกถูกจอมยุทธผมขาวฟันตกทะเลเธอรักษาตัวอยู่เป็นอาทิตย์แต่ก็ไม่หายเพราะว่าดาบที่ฟันนางเอกนั้นอาบยาพิษเอาไว้และจอมยุทธผมขาวเป็นคนเดียวที่มียาแก้พิษอินยองจึงบุกไปที่นั่นจอมยุทธผมขาวเสนอให้อินยองเป็นศิษย์ของเขาเพื่อแลกกับยาแก้พิษนั่นทำให้อินยองถูกมนต์สะกดดาบมรกตของจอมยุทธผมขาวอินยองจะต้องสานต่อสิ่งที่จอมยุทธผมขาวทำไว้ไม่ว่ามีใครเอ่ยชื่อจอมยุทธผมขาวอินยองก็จะต้องไปจัดการซึ่งหลังจากจอมยุทธผมขาวตายไปอินยองก็ไม่ได้รับการปลดปล่อยถึงแม้เขาจะมีดาบมรกตอยู่ในมือก็ตามเขายังคงต้องตามหาเสียงดาบที่สะกดเขาไว้เพื่อปลดปล่อยตัวเองทางด้านของนางเอกเธอได้รับคัมภีร์ของแม่และจำเป็นต้องฝึกวิชาให้เก่งเท่ากับแม่ของเธอเพื่อจะได้จัดการจอมยุทธผมขาวแก้แค้นให้กับพ่อและแม่ของเธอมันเป็นกฎที่สำคัญที่สุดนางเอกตั้งใจฝึกวิชาดาบสายฟ้าของแม่ในขณะที่พ่อกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวันเวลาผ่านไปนางเอกสามารถฝึกดาบสายฟ้าจนสำเร็จและอินยองเองเขาก็หวังว่านางเอกจะสามารถเอาชนะเขาแล้วก็ปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระเขาจะยอมให้นางเอกฆ่าเขาอย่างเต็มใจเขาจึงได้ขอประลองยุทธกับเธอนางเอกจะได้ปลิดชีพเขาพอถึงวันประลองทั้งสองคนสู้กันอย่างบ้าคลั่งซึ่งนางเอกเองเธอก็ไม่อยากจะสู้กับเขาและขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้นอินยองก็ได้พูดคุยกับนางเอกทางโทรจิตบอกให้เธอเลิกเป็นฝ่ายตั้งรับสักทีฆ่าเขาซะเถอะนางเอกไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเธอน่ะดีใจนะตอนที่เขามาหาเธอที่ห้องเรียนเธอคิดถึงเขาเสมออินยองพูดเขาไม่ใช่ตัวเองเลยฆ่าเขาให้ตายไปซะนางเอกส่ายหน้าเธอทำไม่ได้เธอเอาชีวิตเขาไม่ได้ทั้งคู่ประเพลงดาบกันท่ามกลางแสงจันทร์เต็มดวงทั้งสองคนสู้กันอย่างสูสีสุดท้ายอินยองตัดสินใจใช้เพลงดาบพิฆาตมารจนทำให้นางเอกต้องออกวิชาดาบป้องกันเธอขอให้เขาทิ้งดาบแต่เขาก็ไม่ยอมนางเอกก็เลยใช้เพลงดาบสายฟ้าจัดการอินยองจนดาบมรกตหลุดจากมือของเขาไปปักที่หน้าผาด้วยแรงสั่นของดาบทำให้เกิดเสียงซึ่งเสียงที่ดังไม่ใช่เสียงที่เขาตามหาอินยองไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นางเอกจึงขอยอมแพ้เธอจะไม่สู้กับเขาแล้วแต่อินยองกลับพุ่งไปหานางเอกทั้งสองคนต่อสู้กันด้วยมือเปล่าสู้กันไปสู้กันมาสุดท้ายอินยองก็ได้บีบคอนางเอกที่หน้าผาที่มีดาบมรกตปักอยู่นางเอกพยายามพูดให้เขาได้สติสักทีอินยองที่กำลังพยายามฝืนตัวเองทำให้น้ำตาของเขาหยดลงไปโดนกับดาบที่ปักอยู่ทำให้เกิดเสียงในหัวของเขายังคงวนเวียนอยู่กับมนต์สะกดเขาพยายามจะฝืนแล้วก็ดิ้นให้หลุดมนต์สะกดและในที่สุดน้ำตาหยดสุดท้ายของอินยองที่หยดลงไปโดนดาบจนทำให้เกิดเสียงทำให้อินยองหลุดพ้นมนต์สะกดทั้งสองคนกอดกันนางเอกบอกอย่างดีใจเธอจำเรื่องราวทุกอย่างได้แล้วจากการที่เขาส่งโทรจิตหาเธอหลังจบเรื่องอินยองหรือว่าพระเอกของเรื่องเขาก็ถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลและพ่อของนางเอกก็ได้สติขึ้นมาเธอดีใจมากๆที่พ่อฟื้นเธอได้บอกรักพ่อ และสองพ่อลูกก็กอดกันอย่างซึ้งใจ ต่อมาพ่อของพระเอกได้มาดูแลเขาระหว่างที่รักษาตัวอยู่ พระเอกอ้อนให้พ่อซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาสักที แต่พ่อก็ไม่ยอมใจอ่อน พระเอกจึงทำหน้างอน และระหว่างนั้นเขาก็นึกในใจว่าเป็นเพราะว่านางเอกอ่านโทรจิตของเขาที่ส่งไปได้ คราวหน้าเขาจะบอกรักเธอ เขาน่ะรักเธอที่สุดในโลกเลย พ่อแซวถ้าจะคิดดังขนาดนี้น่ะ จะบอกว่าพ่อได้ยินนะ อ่านออกเฟ้ย และหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสอง คะแนน และถ้าเพื่อนๆค่ะ ได้ฝึกวิทยายุทธเพื่อนๆอยากจะใช้วิชาอะไร ระหว่างเพลงดาบสายฟ้ากับเพลงดาบมรกตหรือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ รออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และ ลาวี่ สเตชั่น สถานีสปอยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน See you next time ค่ะ